ลูกชายนอนแล้วใช่ไหม เหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ย ลูกชายหล่อแม่เนี่ย <laughs> ลูกชายหล่อแม่ดูจิเนี่ย เหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ย กินข้าวแล้วนอนเฉยเลย โอ้โห ไม่หวัดดีแม่เลย โอ้โห นอนตาเศร้าเลย ไปเที่ยวดีกว่าวะ เที่ยวกันนะ เที่ยวกันนะ เที่ยวกัน เร็ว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 ใครจะไปวะ ใครจะไปเที่ยวกับแม่หรือเปล่า น่ะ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  ไปไหนวะ เอาส่อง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  ส่องแล้ว ลูกชายอยากไปเที่ยวแล้ว หวัดดีแม่ก่อนหวัดดีแม่ก่อนเร็วๆ โอ้โหหวัดดีแม่นะเร็ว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 เอาดีรอรอเร็วเร็ว อะไรวะ โอ้โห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  มองหน้ามองหลัง เฮ้ยไม่มีเพื่อนเลยวะจะไปไหนดีจะไปไหนดี จะไปไหนดีวะ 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 ลูกชายเนี่ยเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยจะไปไหน ลูกชายแม่จะไปไหนวะเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยจะไปไหนวะเอา ส่อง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  ส่องแล้วจ้าส่องแล้วจ้า โอ้ส่องแล้ว น้ำลดแล้วค่ะน้ำลดแล้ว น้ำกำลังแห้งจ้าเหลืออยู่หน่อยนึง น้ำท่วมซอยกำลังยุบค่ะ ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ ลูกชายก็อยากลงไปเที่ยวค่ะ